อิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญา ผู้ชอบนั่งขัดสมาธิแล้วปิ้งไอเดียช่วยผู้ใหญ่ แต่เบื้องหลังการ์ตูนที่แสนน่ารักสดใสนั้น มีเรื่องจริงของพระเซนคนหนึ่ง ที่มีชีวิตซับซ้อน เจ็บลึก และไม่เหมือนใคร เขาเกิดในปีคศ 1394 ใกล้กรุงเกียวโต ยุคที่ราชสำนักญี่ปุ่นกำลังขัดแย้งกันภายใน แม่ของเขาเป็นหญิงในวัง และเขาเป็นลูกนอกสมรสของจักรพรรดิโกโคมาสึ เด็กที่มีสายเลือดเจ้า แต่ไม่มีสถานะใดในวัง ไม่มีสิทธิ์ที่จะสืบสันตติวงศ์ ไม่มีทางที่จะอยู่ในวังได้อย่างเปิดเผย แม่จึงตัดสินใจส่งลูกชายเข้าไปบวชที่วัดอังโคคุจิ ตั้งแต่เขาอายุเพียง5 ขวบ นั่นเป็นทั้งการปกป้องและการจากลา อิคคิวเติบโตขึ้นในวัด เรียนรู้หลักธรรม ศีล สมาธิ แต่ก็กลับรู้สึกอึดอัดกับพิธีรีตรอง และระบบสงฆ์ที่เคร่งในเปลือกมากกว่าในแก่น เขาย้ายไปวัดเคนนินจิ เพื่อศึกษากับพระชื่อโบเตสึ แต่ก็ยังไม่พบคำตอบในใจที่เขาต้องการ ในวัย 20 กว่า เขาเริ่มออกเดินทาง แสวงหาครูที่แท้จริง เขาได้พบครูชื่อเคนโอ ที่วัดริมทะเลสาบบีวะ เคนโอคือครูที่อิคคิวเคารพอย่างลึกซึ้ง และมองว่าเป็นผู้เปิดประตูสู่ธรรมะอย่างแท้จริงให้เขาได้ เขาซึมซับแนวคิดเซนแบบที่ไม่ติดรูปแบบจากครูคนนี้ แนวคิดที่ต่อมากลายเป็นแก่นของชีวิตอิคคิวไปตลอดกาล แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งสมาธิอยู่กลางเรือ ในทะเลสาบ ท่ามกลางความเงียบงัน เสียงอีกาก็ร้องดังขึ้น เสียงธรรมดาธรรมดานั้นทำให้จิตใจของเขาสะดุด ความคิดหยุดลงชั่วขณะ และเกิดสภาวะตื่นรู้ หรือที่เซนเรียกว่าซาโตริ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นความเข้าใจในโลก แบบฉับพลันด้วยจิตใจที่สงบเต็มที่ เหมือนเขาตื่นขึ้นจากความคิดที่วุ่นวาย แล้วเห็นทุกอย่างที่มันเป็น ไม่มีการตัดสิน ไม่มีความอยากได้หรือผลักไส เสียงอีกาในความเงียบ กลายเป็นเครื่องเตือนว่า ธรรมะไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไกล แต่มันอยู่แค่ตรงนี้ อยู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเราเห็นมันจริงๆ หลังจากนั้น ครูเขามอบใบอินกะให้ ใบที่รับรองว่า เขาเป็นผู้ที่รู้ธรรม และมีสิทธิ์สั่งสอนผู้อื่นได้แล้ว แต่อิคคิวกลับเผามันทิ้ง เขาบอกว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ใครจะรับรองให้กันได้ เขาปฏิเสธระบบตำแหน่งในวัด ไม่ขอเป็นเจ้าอาวาส และไม่ขออ้างชื่อครู หลังจากที่ครูเสียชีวิต อิคคิวไม่กลับวัดเลย แต่ใช้ชีวิตกับชาวบ้าน เขาเดินทางจากหมู่บ้านหนึ่งสู่อีกที่หนึ่ง สนทนาธรรม ดื่มชา เขียนกลอน พูดความจริงด้วยภาษาธรรมดา เขาไม่ปฏิเสธ แม้แต่รสชาติของโลกียะ เพราะเห็นว่าทุกสิ่งคือธรรมะ ถ้าเราไม่ยึดติด เขาแต่งกลอนมากมาย ทั้งกลอนสุภาพ กลอนเสียดสี เพื่อกระตุกใจให้ผู้คนตั้งคำถามกับศาสนา ลูกศิษย์ของเขาเป็นผู้วางรากฐานพิธีชงชาแบบญี่ปุ่น ที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ อิคคิวไม่ได้เป็นพระที่ยิ่งใหญ่ตามคติเดิม แต่เขาเป็นพระที่กล้าทำให้ศาสนากลับไปหาความจริง เขาแต่งกลอนเซนจำนวนมาก หลายบทเสียดสีวงการสงฆ์บางบทแสบสันและตรงเกินกว่าที่คนทั่วไปจะสามารถพูดถึงกันได้ ในช่วงสงครามโอนิน วัดไดโตคุจิถูกเผา ทางการจึงขอให้อิคคิวกลับมาช่วยฟื้นฟูวัด เขาตอบรับ แต่จะไม่ขอรับตำแหน่ง ไม่ขึ้นนั่งธรรมาสน์ไม่ใส่เครื่องแบบเจ้าอาวาส เพราะเขาเชื่อว่าการยึดติดกับตำแหน่งหรือเครื่องแบบ อาจทำให้หลงทางจากแก่นของธรรมะ เขาเคยพูดไว้ว่า หากใครอ้างว่าได้ธรรมะจากข้า ขอให้จับมันเข้าคุกได้เลยสำหรับเขา ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่วัดมอบให้หรือใครจะมอบให้กันได้ แต่เป็นสิ่งที่จะต้องค้นพบด้วยใจของตัวเอง เขาใช้ชีวิตอยู่ในกุฏิเล็กๆเงียบๆในมุมมุมหนึ่งของวัดเท่านั้น แม้เขาจะเป็นคนคิดกบฏ แต่ญี่ปุ่นกลับรักเขา เพราะความซื่อสัตย์ของเขาเอง หลังสงครามโลก ญี่ปุ่นต้องการแบบอย่างของคนฉลาด มีเมตตา จึงนำอิคคิวมาสร้างเป็นอิคคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญา แม้จะไม่ใช่ตัวจริงทั้งหมด แต่นั่นได้ทำให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักชื่อของเขา โดยหยิบเอา character เณรน้อยแสนฉลาด มาจากพื้นฐานความจริงที่ว่าอิคคิวเป็นพระที่กล้าตั้งคำถาม กล้าคิดกบฏต่อกรอบเดิมๆ และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างหลักแหลม การ์ตูนถ่ายทอดอิคคิวในวัยเยาว์ให้เป็นตัวแทนของปัญญา ความซื่อสัตย์และความมีเมตตา ซึ่งสอดคล้องกับหลักคิดของเขาจริงๆ แม้จะละไว้ซึ่งความขมขื่นในชีวิตจริง อิคคิวเสียชีวิตในวัย 87 ปีในกุฏิเล็กๆ ไม่มีพิธีรีตรอง ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีลาภยศ เหลือเพียงคำสอนที่สะท้อนความกล้าคิด กล้าตั้งคำถาม และกล้าที่จะยืนหยัดอยู่บนความจริง อิคคิวไม่เคยอยากดัง ไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีการสวมหน้ากากใดๆ เขาเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ไม่ยอมโกหกตัวเอง และไม่ยอมให้ศาสนากลายเป็นเพียงพิธีกรรม และนี่คืออิคคิวซังตัวจริง และคุณล่ะครับ คุณได้พบกับตัวจริงของคุณในวันนี้แล้วหรือยัง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ